อีก4 ปีเจ้าก็บ่ได้กลับ
แม่นบ่
เนาะ โอ้ยเชี่ยอย่างมันแล้ว
ไว้ที่ตวนบ้านแต่เฮ็ดเราจะไม่ได้กลับ ใช่ค่ะ แต่มีงานเกี่ยวกับอีสานก็ได้กลับอยู่หรอวะ ฟินเวอร์ มาเดินมาไม่ได้กินแล้วนะ อย่างละลูก ฮะ ยูมิอย่าไป
มันมีมาหาพ่อ
ให้พ่อนอน โอ้ให้นอนให้พี่นอน
มันมีมาลูกมา
ให้พี่พัก พี่กี่เหนื่อยให้พี่กี่นอน สวัสดีนะคะ
มา
ขอจอเข้าใจให้หน่อยค่ะ มันอีก ไม่ได้เกิดเองอยู่ในอันบ้านนั้น คนสั่งกาแฟหลายหลายพี่น้อง สิปักตะกายอยู่จะหาพันใจก็ ก็กินอย่างนี้นะ ตั้งไหนของสดแห้ง <laughs> อย่าตกใจนะ เขาเจ้าก็ตัดข่อยไปลงอันนั้นที่เดียว สภาพก็อยู่แบบเดียวเขาเจ้าก็ไปตัดลงที่เดียว เดี๋ยวที่สุดๆต้องกินอย่างก็คือเผ็ดไปเบิดซัว มาค่ะ ทุกคน อันเนี้ย แซ่บคัก ไม่ได้ขายเด้เราสู้ฟังมาซื้อ น้องฟ้าส่งมาให้แต่เชียงใหม่ ขอบคุณหลายๆนี่อีก2กระปุกแม่ฟ้าเขาไม่ได้22เดือนนะ แต่ได้ๆก็มันเผ็ด แต่นี่ชอบกินพริกน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูมาก ทำไม น้ำเธอไม่ขึ้นเหรอ ไม่กลัวค่ะ น้ำขึ้นไม่กลัว เพราะเรามีวิธีเอาน้ำออก
จังเลยบัด นักไปอีก
เรามีตัวช่วยเอาน้ำออกค่ะ
ขอบคุณนะ ที่ให้พ่อได้เป็นตัวช่วยแม่
โอ้ย เขาให้บอกว่าจังซี่ว่าซั่นมันนี่ปิว
ตอนนี้จะข่อยตัวสวย
พักกินน้ำพริกหนุ่มหน่อยกินเล่นค่ะ ไม่กินคาร์โบไฮเดรตตอนเย็นนะไม่ค่อยกินเนี่ยตอน ผู้ใหญ่ผู้โตอยู่นั่นก็ กินบ่หลายเลยกินยังสิแหละแต่ว่ามันก็ไงคือเก่า เมื่อไม่โตซอย ฟินมาก ชอบกินอย่างเงี้ย แต่ก่อนกับพ่ออยู่ปั๊มน้ำมันไหนที่เขาขาย เขากระซื้อ2 กระปุกในแป๊บเดียว จานนี้ของแท้ มาจากเชียงใหม่เลยค่ะ เมื่อไปเชียงรายก็ได้มาก แต่ว่าสูตรที่ซื้อมาจากเชียงรายอ่ะ มันบะเผ็ด
บ่เฮาซื้อบ่เป็นเด้อเพราะเขาเจ้ามีสูตรหลายสูตร
บ่รู้กัน ก็จะกินได้ทุกสูตรนะอันนี้ถ้าใครชอบกินข้าวก็คืออร่อยเลย แต่มุ้ไม่ชอบกินกับข้าว สวัสดีเจ๊ป้าสวัสดีแม่บุญกองค่ะ เผ็ด แต่ว่าขนาดนั้นบ่เผ็ดเด้อ กระปุกนั่นข่อยเทอยู่2 เทีย ที่มาจากเชียงรายครับ มา5 กระปุกกินหมดเลย
มันพริกนุ่มหมดเลยงัดท่านตะวันต่ำหมด รู้จัก ลูกของว่างแล้ว
ไปมั่งน้องฟ้าป่ะ
มุมุน้องฟ้ามุมุ นั่นแล้ว
สวัสดีนะคะ เขาจอเข้าใจมุมไหนค่ะ มาค่ะมาค่ะน้องเซนสวัสดีค่ะ แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม แคบหมูนี่พ่อตุ้มซื้อจากไหนเมื่อวานสุพรรณบุรี เป็นป่ะ
นั่น
บอกได้เลยว่าไม่ไหวแต่ผมได้เครื่องคุณที่พูด
คือ มาจากหลายที่มากเราจองคนละกระปุกนะคะทุกคนจะบอกว่าทำไมไม่อุ้มไม่เทใส่ถ้วยอ่ะ หนูจองแล้วกระปุกนี้
ครับครับ
ไม่ได้ให้ใครกินด้วย จูน่ะสดเป็นตาย่านให้ วางขับฟู่ ต่อพร้อมนอนแล้วนะคะ เหลือที่แค่แปรงฟันแล้วก็นอนเลย สวัสดีนะคะ ดูแล้ว หายเผ็ด จะกินอันนี้แล้วก็จะมีแทงโม อาหารเย็นค่ะ ว่าสิกินแบบตำบักหุ่งแซ่บๆเพราะนี้ตุ้มตำเผ็ดพูด ขนาดน้ำพริกหนุ่มว่าเผ็ดๆยังไม่เผ็ดตัว น้องเขาบอกยังผิดว่ะ โอ้ยข่อยมีอันนี้ว่ะมันคือดังโฆษณาบ่ มาหนู ไม่ต้องมาดอกลำมันเป็นหวัด <laughs> น้องเฟิร์นไม่สบายนะคะ หาหมอได้ลูกมือหนังเฟิร์ส น้ำพริกหนุ่ม พี่ฟ้าส่งมาให้ เรามา featuring กันระหว่างน้ำพริกหนุ่มจากเชียงใหม่กับ แคบหมูสุพรรณบุรีเมื่อวาน วันนั้นน้องฟ้าส่งอะไรมา หมูกระจกอ่ะมันต่างกันมองไหนเธอ ฟ้าดูอยู่ไหมอ่ะ หมูกระจกกับ อันเนี้ยมันต่างกันยังไง ทำไมมันเรียกแตกต่างกันอ่ะ ผมเป็นสองสีได้ค่ะบ่หูจักความ เอิ้นบ่เป็น ค่ะเมื่อเช้าเนี่ยก็เว้าเรื่องอัน ผู้บ่าวซื้อวิลเลียมมาจีบข่อยก็เจ้าหัว จีบข่อยก็เนียนเว้านำข่อยบ่ฮู้จัก user เราทีเดียว เบิ่งไปเบิ่งมาข่อยก็คืออำลำอำลำอยู่ ไปเว้ากับเฟิร์สว่า มีผู้บ่าวฝรั่งมาจีบอะเนาะ เพิ่นสิแม่นข่อยจ่อยฮะ มันเป็นตาดีให้ฟังเสียงแล้วฟังเสียงไว้ก็เว้าอยู่ในไหน่ะ ต้องไปตรวจนะลูกเดี๋ยวนี้มันนั่น ก็เลยบ่ให้นางไปงานมื้ออื่นค่ะ ใครบ่เห็นเฟิร์สจะตกอกตกใจเพราะว่า อย่ามาติดกันว่าเป็นอย่างนี้ถ้าต้อง save ไป เพราะมันมีงานอีกอะ แล้วคุณยูเธอเป็นไซนัสอยู่ตอนนี้ ถ้าติดแล้วโอ้โหจบเลย เพราะพี่เฟิร์สเป็นไข้อะ ได้ยินพี่บอลว่าพี่เฟิร์สเหมือนแบบ อาการไม่ดีอะวันนี้ก็ไม่ได้ไปกับน้องเพราะว่าไม่สบาย แต่เสียงอะออกดังมึงๆอย่างเงี้ยน่าจะ ไม่รอดแล้วล่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ 4,000 กว่าใจ ขอจอเข้าใจมากินข้าวแลงไปค่ะ พอจะฟังอย่างเจ้าคือฟังค่ะ จะฟังข่อยบ่
ฟัง
พอ เจ้าสีสันมันบอกว่าวิลเลียมมันจีบข่อย ทำไมมันกับเขามาจีบข่อยอีกเลยนะ แต่ว่าข่อยกับมักมันอยู่ดอกมันเมียนนั่นส่งให้ข่อย เมียนดอกกุหลาบส่งให้ข่อย ข่อยว่ามักแต่ตุ่มรักล่ะ
เป็นยังไงมา
ทุกหลาย ดอกมุงดอกไม้กับพ่อเมีย แนวใดกับพ่อมีส่งฮะ ทั้งสองคนนี่ข่อยมากกว่าวิลเลียม ระหว่างบักตุ่มรักกับบักวิลเลียม วิลเลียม สวัสดีนะคะพี่เต๋อ ว่าไปหัวไป แม่บุญกองถือใจครับ แม่บุญกองผู้แท้บอกว่า หนูมักฝรั่งค่ะมักบักวิลเลียม อ๋อ สวัสดีพี่น้ำฝนค่ะ สูเพิ่นมาเป็น user เหมือนเจ้าว่าผู้ใดเป็นไผ เอ๊ะคุณวิลเลียมหายไปวันนั้น แสดงว่าไม่จีบสาว หายไปไหนนะ
วันนี้เขาจะเข้า
คุณรู้จักเขาเหรอคุณวิลเลียมอะ
หมด
ถ้าคุณไม่รู้จักเขาจริงคุณอย่าพูดนะ
สงสัยวิลเลียมเนี่ยจะไป เตรียมตัวออกศึกสงคราม เมียก็อาบน้ำไว้เลยแล้ว
อ๋อเขามีเมียแล้วเหรอคุณวิลเลียม
บ่รู้แล้ว
วะฉันไม่คุยครับ ไม่โสดดิ สวัสดีค่ะพี่เซน น้องเซนบอกฉันเข้ามาหาผู้เฒ่าเมื่อฉันปวดหัว เอ๊ะหายไปไหนหมดแม่มึงก่อนก็เลยหัว น้องอยู่ทานข้าวแล้วค่ะเขากินอาหารคลีนอะ มันคืออย่างถออาหารคลีน มันเป็นแบบเป็นอะไรข้าวกล้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ พี่ฟ้า วันนี้แม่อุ้มมี ความถูกต้อง ไม่ใช่ความถูกใจเหมือนวันนั้นวันนั้นกินกับขนมปังวันนี้ได้แคบหมูมา อ๋อตลาดบางบัวทองค่ะ ตอนเที่ยงได้ไหม เพื่อที่รอนั่นไปม้วนน้ำกันค่ะ งานอะไรนะสโมสร ชมรม แท็กซี่ป่ะ
เดินเดินชมเดี๋ยวมื้อ
ทุกคนถาม กินแคบหมู ไม่ย่าน น้ำหลายบ่ ไม่ย่านค่ะเขาไม่ตัวซอยเอาน้ำออก
พ่อตุ่มนี่ละ
อยากรู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวปักตะกร้าให้
จะเขียนว่าสิเนาะ
อยากเห็นไหม
ว้า
เดี๋ยวช่วยเอาน้ำออกกันเลย
เครื่องมือเอาน้ำออก
อยากเห็นมันปะ อยากเห็นกับที่เอิญไม่เห็นแล้วเนี่ย
เราอยากอายไหมเอา
เจ้าเพื่อนข่อยแม่แม่เถอะเดี๋ยวนี้
โอ้
ไปเป็นแม่เจ้า
นายยุ่งมือดังแง่ผมเอื้อนแม่ตัวเนาะ
ห่วยห้ามเพชรอยู่กับมาเอิญกันแม่แม่อยู่ไหม เอิญน้องเห็นไหม น้องอุ้มมาดู
มันหน่องยังไงนามันงูดังแง่
ศูนย์วะ ใส่เซรั่มอยู่เด้อ เนี่ยละเอิญตักแม่แม่นี่แม่มา
นายยุ่มวันห่วงเก่งในเนาะ
เก่งได้ไม่ได้ยุ่ม
เก่งในย่ำอะไรยุ่มเลยยาง มัดยุ่มเอายางมัดยุ่มนะ
แห้งเผ็ดแต่แห้งผ้าหัวสัว ศูนย์ละบาทเพชรต้นศูนย์ ห่วยเอิ้นกันแม่แม่อยู่หันละ แม่กูกบมุนกองอ่ะ ก็เลยที่ปิดกันย้อนเพชร เมื่อกี้เอิ้นกันแม่แม่ได้เพชรก็มาไปให้เอิ้น สวัสดีนะคะ โอ้ย ก็จะบอกสุฟ้าของกินแต่บอกฮุงก่อนนอนมันขอบคุณค่ะ น่ารักมากพี่น้ำฝน คอยเนี่ย คอยชิงจ่องมาทำ มันเข้มอะไรอ่ะ ตื่นเสามา สวัสดีนะคะ เดี๋ยวคอยเอื้อนตัวซอยเอาน้ำออกก่อน
อยากอายเมื่อคอยเสียบคอยเอาออกบ่ได้
เอื้อนตัวซอยเอาน้ำออกก่อน เอาตะกร้าได้ปะ ปักตะกร้านี่หรอ ปักตะกร้า3กระสอบด้วยเนี่ย นี่ด้วยค่ะ ตัวช่วยเอาน้ำออก ไม่ต้องกลัวน้ำเยอะ ไม่ต้องกลัวน้ำขึ้นค่ะ นี่ค่ะ จิ้มเลยค่ะจิ้มจะได้จอย จิ้มจ่อยจิ้มจ่อย กินไปได้กับบ้านค่ะ คนถามว่า ไม่กลัวเหรอ กินขนาดนี้ ไม่กลัว น้ำจะขึ้นเหรอ บ้านค่ะ กินขนาดนี้นี่ไงตัวช่วยเหรอ กินต่อค่ะ ไม่กลัวแบบกินเค็มแล้วมันจะ บวมจะอะไรเลยไม่กลัวค่ะนี่คือตัวช่วยเหมือนกันค่ะ จิ้มเลยค่ะ นี่แหละค่ะเพราะยายตุ่มเจ้าว่าเจ้าย่านนี่ยังเจ้าอยากอายอย่างนี้ไหมตัวซ้อยข่อยไหม
โอ้
กาแฟอุ้มรักไหม
ไปคิดไปทั่วที่ไปเนาะ
เนี่ย เขารู้เลยว่าคำสัญญาไม่มีอยู่จริง พี่เดชหายแต่เศร้าเนี่ยท่านมาก คือลูกไส้เขาเจ้าอะไรลูกไส้แล้วอะไรป่ะ
อ๋อ พี่พ่อหอมนะ พี่พ่อหอมนะ
พี่เดชลูกชายคนไหนไรอ่ะพี่เดชไม่ดูไลฟ์หนูเลย พี่จุ๋มก็หาย ใครอยู่ในนี้แสดงตัวหน่อยค่ะ ไอ้นกก็หายก็เสียหายไปแต่สู่สามตุ่ม พากันไปใส่เนี่ย พากันไปเมาม้อยหอยสังอยู่ใส่มาเด้อมาเด้อ ผู้มาหาคอยตลอดคือพี่ป้อมเอ้ยคือแม่บุญกอง พี่ป้อมก็หายไม่เถ่าไปใส่ น่าสงสัยว่าจะว่า แต่ว่าเราหายไปแล้ว
ไม่รู้แล้ว
สวัสดีนะคะ
เราก็สินอนตัว4 ทุ่ม
มายังมาเศร้ากับมาเห็นเลยมาเศร้า ปักแบบ ทุกขั้น หมดเล่นงานคนละบ่ เอาขาข่อยคือขาวก็หนา ไม่แม่ขอเทเซรั่มฮอตขาข่อยบ่ เพราะ ขาข่อยคืองามก็หนาข่อย สวัสดีนะคะ อุ้ย ยี่หลีพี่น้อง ว่า ขาข่อยขาวเนี่ยก็หนาข่อย สวยแล้ว ขามันบ่ถือแดดค่ะพี่น้อง
โอ้ต้มน้ำบ่แซ่บ
โอ้เดี๋ยวบอก นี่แต่ว่าขาข่อยขาวก็หนาข่อยบ่
อืม
เนาะ ยายหนาเนียนคือขาได้บ่ มันบ่ค่อยถือแดดปิดมันไว้ ไม่แย่งซีนใบหน้าข่อยสร้างว่า
มองได้บ่ถือแดดขาวเบิด
ถูกต้อง
เหลือแต่ดำ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สงสัยจะอิ่มแล้วมั้ย เขาก็กินมาได้หลายวะคนหิวเขาเนี่ย
เจ้ากินกาแฟเด้อ
นำมา
มันอิ่มด่วน
อิ่มบ่
กินเมื่อไรเจ้าก็จะไปหาบืนกินมัน
อันแล้วคนที่ใด
เจ้าขออยากกินอันนึง ขอไปกิน
ว้ายเนาะเอาบอกออกอากาศให้เว้ย
ขออยากกินผักกระถินแก่ ไม่เป็นอย่างว่าออกอากาศไปผักกระถินแก่
ไม่ยาตัวผักกระถินเจีย
ไม่ได้กินด่วนแล้ว
ใส่ตามาดีๆ
บอก กินกับข้าวปุ้น
ผักกระถินใส่ตามาแต่หน้าเอามากินว่าซั่น เรียกว่ากระถินเจียเจียนี่ห้วยหยา จักฝุ่นจักหยังล่ะลากขี้ดินมา
มุเจ้าท่านมุกแล้วบ่ มุกกับมุกเนาเนา พี่น้องผู้ใดว่าอย่างข้อจ่อเข้าใจมั้ยนะคะจิ้มได้เลยนะคะตะกร้านี้สามกระสอบนี้พาราน้องคือที่5ใบแดงนะคะ5 ใบแดงจิ้มแล้วจ่อยนะคะจิ้มมาค่ะจิ้มมา
แนวนี้ก็
ก็ไม่อย่างหรอกค่ะตื่นเช้ามากกับขายกาแฟแรกมากกับขายกาแฟ จิ้มมาโหลดค่ะ แต่ยังไม่ปักหมุดเซรั่มกับสบู่นะคะ เอากาแฟก่อน เขาเจ้าหายไปใส่วะ
ก็ด่วน
เบื้องหลังอยู่แต่ว่า
ถือบอก
เป็น user ที่ก่อนพวกคุณ หอยแว่งง หรือว่าเขาเจ้าเปลี่ยน นี่ ใช่ไหมคะเป็นคนแบบใหม่ๆอย่างเงี้ย แม่นบ้า
ถือบอก
เมื่อเห็นคนกับเบิงอยู่ หลายอยู่ แต่ว่าคนเดิมๆอ่ะ แต่ว่าคนเดิมๆอ่ะไม่เห็นน่ะ เขาเจ้าสร้างเจ้าเลยหนีเราจ้ะ
เจ้าคือรู้เจ้าบอกตรงไหม
ตอบง่ายๆเลยมัน มูข่อยกำลัง18แล้วข่อยกำลังสิสร้างมัน สวัสดีค่ะ เป็นประจาแซ่บแล้วกับบยานแล้วผู้ใหญ่กันเนาะบยานค่ะนี่ไงคะจะช่วย
ป่าตองภูเก็ตอ่ะ
พ่อกระดาษอะไรก่อนนะ
ต้องห้วยไร่ยูกิ
เมื่อไหร่
แอนอรดีใหม่ ภูเก็ต23 กรกฎาคม
ภูเก็ตเอาได้ไหมเนี่ย
อะไรคะ ทิชชู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มันเป็นเขาไปใส่ใจ เฮ้ยเขาจะไม่ยังกันเขาจะไม่ยังตกข้าวบ่ เขาจะไปยังกัน บอกขึ้นเดี๋ยวมัน บอกไปรูปง่าย มีพี่นานาค่ะ เขาเจ้าเห็นอย่างเขาเจ้าไม่อย่าง พิมพ์มากกว่าบ้าน เดี๋ยวจังที่บ้านนั่น เขาบ้านออกซื้อดอกแล้วพิมพ์รถเขาจะไปยังกัน สวัสดีน้องไออุ่นค่ะ มุเจ้าเขามากเห็นแต่เจ้ากินเขา แล้วเจ้าก็เลยออกไปหากินเขา มาค่ะมาค่ะจิ้มเลยนะคะ